ใครบอกแล้ว เวลากินข้าวอย่ากินขนมอย่ากินอย่ากินขนมเข้าใจไหม
เอ๊ะ
กินข้าวกับอะไรคะซุปอะไร
ซุปหนูไม้ข้าว
หน่อไม้ส้มค่ะ
หนูส้มค่ะ
อืม พูดใหม่สิคะซุป เอาพูดใหม่สิซุปหน่อไม้ส้มค่ะ มีผักอะไรบ้างคะ ผักกาดลวก อ่ะ อยากกินซุปน้ำไม่ส้ม อืมเอาผักกาดลวกด้วย ผักกาดลวกด้วย หน่อไม้ส้มเนี่ยไอ้ ลุงสอขนมจีนแห้ง
มาม่า ตัวนี้
สั่งมาให้โอเค
มาม่าตัวนี้
ส่งมาให้น้องหนูนาอ๋อ
มาม่า ตัวแบบนี้
โอเคค่ะ ส่งมาให้น้องหนูนา
แบบนี้
อันหน่อไม้ส้มจากเมืองไทยเราเลย เห็นน้องหนูนามากินหน่อไม้ส้มแล้วเลยส่งมาให้ อันเนี้ยไม่มีไม่มีสารหน่อไม้ส้มบ้านเราเลย เข้าใจไหมเออ
เอา
อืมกินผักด้วย ขนมเส้นแล้วก็แซ่บพี่น้องซอขนมเส้นแห้งที่ข่อยลงอีหยังไว้ให้พวกเจ้าอะละละเสื่อมแล้วหลด ขนมเส้นแล้วแซ่บ แซ่บอีหลี เส้นบ่ปอกบ่เปียข่อยกินมาหลายยี่ห้อแล้วของเราแซ่บ แซ่บก็บอกต่อกัน
มาม่า
อืม
มาม่า นี่ให้ดู มาม่าเชื่อมาม่าเชื่ออันนี้หน่อย
อ่ะ โอเค
มาม่าเอาอันนี้
อืม
โอเคมาม่าเอาเชื่ออันนี้หน่อยเชื่ออันเชื่ออันนี้หน่อยทิ้งแบบนี้
อืม อ่าซื้อให้ค่ะ
เชื่อเชื่ออันนี้ทิ้งหน่อยแต่แบบนี้
อ๋อแบบนี้ค่ะโอเคได้อยากได้ของเล่นแบบนั้นจ้ะเอากินข้าวกันมาม่าซื้อให้ค่ะ
มาม่า
อืม
ก็แบบนี้ก่อนมาม่า
ยิง หนังสติ๊กเหรอโอเค เมื่อว่ามาซื้อมาจากเมืองไทยก็ได้หนังสติ๊กอ่ะกินในนี้ด้วยผักหอม นี่หอม
ของแดง
อืมหอมไม่ใช่ค่ะผักผักหอมป้อมไหม ผักหอมป้อมที่น้องหนูนะเคยกินไหมกินดู ผักหอมป้อมหอม เออ <laughs> กินไปลูก แก้วแก้ว อืม อืม คุณใส่สอยกูได้เพิ่นเห็นแม่ใส่สอยก็อยากใส่น้ำใส่สร้อย ใส่สร้อยของ ของร้านเออ ของร้านนั่นเอาโอเคโอ้กินสิคะกินอ่ะ เออ หน่อไม้ส้มอืมใส่ท้องโอเคแล้วก็ผักอืมโอเค อ่าอยู่ในท้องหนูแล้วอ่าหนูสังหารโหดไปแล้วใช่ไหมโอเค สังหารโหดมันแล้วอืม สายสอยร้านคัดสรร ต่างหูคัดสรรที่เมืองไทย ต่างหูคัดสรรถูกสวยที่สุดอันดับสองของประเทศไทย อยากใส่คือแม่ไอ้จับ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 
โอเค
อ่ะลูกอ่ะ
ต่อไป
เอาทำเองเอาคิทำเองอ่ะทำเองทำเอง โอ้ย โอ้ย โอเคไม่เป็นไร กินต่อ
อาชิว
พอแล้ว
อาชิว
อืมอ่ะกินลูกกิน
เอาแล้ว ก็
สิเฮ็ดคือแม่เลย นี่ผัก
อืมอืม
อืมนี่ผักอยู่ข้างๆ
ทำไมทำไมทำไม
อืม อืม
กันเรียกบ้าไหม
อ๋อเข้าเลยเข้าเลยอันนี้มันออกอืมระวังเดี๋ยว ค่อยๆได้ปะ อืมเคี้ยวดีๆอืม กินข้าวคำใหญ่เหมือนหม่าม้าเลย
อืม
อืมเคี้ยวก่อนเคี้ยวดีๆอย่าพูดพูดเคี้ยว เดี๋ยวมันติดคอตาย
เอาเอาเอา
อะไร